เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาด้วยเกม อาร์ โอ Twilight นะครับที่ผมหยิบมาเล่นกับทุกคนในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายสบายๆ เออ จะบอกว่าเปิดเล่นไปได้เรื่อยๆเลย อืม สนใจเล่นอย่างเงี้ยครับ เรามาเริ่มใหม่ไปด้วยกันได้นะ นี่หน้าหน้าตาเกมนะครับ สามารถโหลดได้ในทาง AppGallery นะครับ หรือว่าจะเป็นทางอ่า App Store Play Store ได้เหมือนกันนะ เออหน้าจอจะเป็นแบบนี้เลยครับมาเริ่มเซิร์ฟใหม่กันดีกว่า อ่ะเอาแนะนำแล้วกันเนาะ Star สี่สิบแปด สี่สิบแปด กันไปเลยครับด้วยความที่ว่าเราเคยเล่น ถ้าใครเคยเล่นแบบเกม Ragnarok มาก่อนเนาะ กิมมิกหนึ่งที่จะชอบคือการเลือก status แบบจะเลือกไปไซส์ไหนดีนะ หรือว่าทรงผมแบบไหนดีอะไรดีอย่างเงี้ยครับ เออ แต่ว่าเหมือนกับทาง Twilight เนี่ย ตอนนี้จะยัง fix ให้อยู่นะ ก็คือจะเป็นแบบ basic เลยครับ ก็จะเป็น อ่ะ หนุ่มผมแดงสาวผมเหลือง <laughs> แบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชื่อเราจะมีใครมาแบบว่าซ้ำไปหรือยังนะ ใส่ Kealan เฉยๆไป จื๊บ เริ่มผจญภัย ออกผจญภัย อ่า ก็เนี่ยครับ ลักษณะหน้าหน้าตา interface เกมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในดินแดนทวีปมิดการ์ดนะทุกคน
มาจากนครหลวงพรอนเทรากำลังค้นหาหัวใจยีเมีย ผมอาจจะช่วยสยบปีศาจที่บ้าคลั่งได้
ขอบคุณ ปีศาจยักษ์ได้รับพลังงานหัวใจยีเมีย
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ มีเสียงพากย์ด้วย เฮ้ยเขาตั้งใจทำอ่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะได้เข้าใจเนื้อเรื่อง <laughs> ไปด้วยกันเลย แอบคิดถึงบรรยากาศแบบที่เราแบบ เจอกับพวกลูนาติกโอลิงอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออพวกชอนชอนฮันเตอร์ฟลายอย่างเงี้ย แล้วแบบ ทุกอย่างอ่ะ เหมือนเขาเขาแบบก็พยายามเอามอนมาใส่ให้แบบ ให้เราหายคิดถึงแหละเนาะ แล้วก็สามารถเลือกอาชีพได้ด้วยแหละ สำคัญคือสัตว์ขี่เป็น knight อย่างเงี้ยแล้วมาขี่ปิปิโกปิโก้เออ แต่นี่เราคือสามารถมีมอนขี่ได้ด้วยระหว่างนี้ เผื่อเผื่อใครอยากคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไงบอสก็จะเป็นบิ๊กฟุตนั่นเองบิ๊กฟุตครั้ง ใครเคยเล่นไหมเรามาแชร์บรรยากาศเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆในแบบ โลกของ Ragnarok กันได้นะ <laughs> แต่วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมานั่งคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็เปิด Ragnarok เล่นไปด้วย เพราะว่าเนี่ยอย่างทุกคนเห็นมันเป็นระบบ auto แบบสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆเลย ก็คือทำนั่นทำนี่ไปได้ แล้วก็คุยกับทุกคนไปได้ด้วยไงทำนั่นทำนี่ไปได้เหมือนใครแบบนั่งเบื่อๆแก้ง่วงเนาะอืมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเกมลักษณะที่เราสามารถแบบเล่นเล่นแบบไม่ไม่ต้องจดจ่อกับหน้าจอตลอดก็ได้ เปิดไปเปิดมาเช็คบ้างอะไรบ้าง feel อารมณ์คล้ายๆ เราเล่น Digivice หรือ Tamagotchi feel นั้น เออ ทุกคนนี่คลาสอาชีพของพวกเรา ก็เลือกได้เสียดายอะผมตั้งใจว่าเฮ้ยเราอยากจะเล่นพ่อค้าปกติเวลาตอนเล่น Ragnarok ผมชอบเล่นแบบ merchant ที่เป็นพ่อค้าแล้วก็อัพเป็น alchemist อะไรอย่างนี้เออเลี้ยง Homunculus ตอนนี้ก็จะมีนักอาชีพนักดาบเนาะก็อย่างที่รู้แหละครับว่าอ่าเรา อยากจะเป็นสายไหนกันนักดาบนักเวทนักธนูนะครับ archer หรือว่าจะเป็น thief จอมโจร ส่วนตัวผมอ่าเรามาเล่นนักบุญดีกว่า แต่นักบุญรอบเนี้ยจะมี skill ที่ต่างจากแบบ Ragnarok ที่เราเคยเล่นทั่วไปอ่ะเออ <laughs> เผื่อเผื่อใครเคยเล่นใครเคยเล่น อ่ะขอเปลี่ยนเป็นนี้แล้วกันครับ ขอเป็น Acolyte แล้วกัน ถ้าว่าก็มาเล่นกันนะ แล้วก็สำคัญนะครับ ระบบนี้ที่แบบว่ามีเพิ่มขึ้นมาคือเราสามารถแปลงร่างเป็นเป็นแบบ ฮีโร่ <laughs> อีกร่างหนึ่งขึ้นมาได้ เออ เพื่อที่จะใช้พลังพิเศษในการแบบเพิ่ม status ตัวเอง Lunatic เป็นบอสอะทุกคน พอใช้คำว่า Rabbit คลั่งอะมันทำให้เรารู้สึกแบบ อืม ใช้คำว่า Lunatic ทับไปเลยดีไหมแบบแก้คิดถึงอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราคนที่อิน Ragnarok ไปแล้วอะก็จะรู้สึกแบบ Rabbit อืม เหมือนเมื่อกี้เราได้ Lunatic มาเป็นบอส Lunatic อะครับ บอสกระต่ายมาเป็นสัตว์เลี้ยง ก็คือสัตว์เลี้ยงเกมนี้ได้เร็วมากตั้งแต่ตอนเราเลเวลสิบ สิบสี่เออ เฮ้ยเวลขึ้นเร็วอยู่นะ เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งสร้างตัวละครกันเมื่อกี้ ยังไม่กี่นาทีเองใช่ไหมสิบสามนาทีเอง เราจะแปลงร่างเป็นฮีโร่แล้วทุกคน <laughs> คือ Ragnarok ไปไกลมากละไปไกลมากแล้วเราอยู่ในจุดที่ แปลงร่าง <laughs> งื้อ โอเครับฟรี อ่ะเลเวลฮีโร่ ถ้าคิดถึงกันยังไงก็ไปกดติดตามใน X กันด้วยนะครับ Kealan เอช เอ็ม เอ็ม นะ แล้วมาเจอกันในสัปดาห์หน้าอีกทีนึง ถ้ามีอะไรก็มาร่วมพูดคุยกันได้ในไลฟ์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากเล่นเกมด้วยกันไปโหลดได้เลยนะ และ อาร์ โอ Twilight หรือ Ragnarok Twilight ครับ AppGallery นะครับแฮ่ <laughs> ไปครับพักผ่อนกันฝันดีนะครับ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะวันนี้ขอบ